มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามสนเข้ามาว่าวีซ่าเชงเก้น เช่นวีซ่าเยี่ยมเยียน หรือวีซ่าท่องเที่ยว เราสามารถยื่นก่อนวันเดินทางได้กี่วัน วันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ เราสามารถยื่นขอก่อนได้เร็วที่สุด 6 เดือนนะคะ หรือ 180 วัน และอย่างช้าที่สุดคือ 15 วันทำการนะคะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์ ไม่รวมวันหยุดราชการ สนจะแนะนำให้ยื่นล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 เดือนก่อนวันเดินทาง เพื่อให้มีเวลาเตรียมเอกสาร หรือแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ บางทีลูกค้าบางคนต้องรอใบเชิญ บางคนต้องรอแปลเอกสาร ต้องรอการจัดเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ และเราจะต้องเผื่อเวลาที่จะต้องจองวันยื่นวีซ่ากับศูนย์ VFS ด้วยนะคะ และเราควรที่จะจองวันยื่นวีซ่าก่อนที่เราจะเดินทางแบบไม่กระชั้นชิดด้วย เพราะว่าบางประเทศนะคะ เขาจะมีคิวยาวคิวเต็มนะคะ มีคนเดินทางไปเยอะอย่างเงี้ย ถ้าช่วงนั้นมีคนยื่นวีซ่าเยอะนะคะ คิวก็จะยาวคิวก็จะเต็ม ดังนั้นสนแนะนำให้เตรียมเอกสารไว้ล่วงหน้า เสร็จแล้วแล้วก็ค่อยจองวันยื่นวีซ่า เคยมีเพื่อนๆหลายคนที่มาให้สนช่วยจองวันยื่นให้นะคะ เขาเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อย และเขายังไม่ได้จองวันยื่น ทีนี้พอมาจองวันยื่นวีซ่า สมมุติว่าเขาจะเดินทาง ภายในอีก 20 วันนะคะ แต่ทีเนี้ยวันนี้มันก็ยังอยู่ในเงื่อนไขของการยื่นวีซ่าก่อนอย่างน้อย 15 วันถูกไหมคะ แต่ว่าทีนี้พอสนเข้ามาจองวันยื่นให้ สรุปคือวันยื่นวีซ่ามันเต็มนะคะ เดือนนี้เต็มหมด มันจะมีคิวอีกทีก็คือเดือนหน้า plan ทุกอย่างของเขาก็ต้องทำใหม่หมด เอกสารทุกอย่างก็ต้องทำใหม่หมด ดังนั้นสนแนะนำอย่างน้อยเลยนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนให้เตรียมเอกสารให้เสร็จ แล้วก็จองวันยื่นวีซ่าให้เรียบร้อย จะได้ไม่ฉุกละหุกนะคะ